ดร.ปราจินเอี่ยมลำเนา ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทกรังด์ปรีซ์ อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน แถลงข่าวการจัดงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบห้า ภายใต้แนวคิด The Mobility of Joyful Experiences ด้วยจุดเด่นของงานที่รวบรวมรถยนต์และรถจักรยานยนต์ รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวเนื่องไว้ในงานเดียว จะเป็นตัวกระตุ้นให้ภาพรวมของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยเติบโตขึ้นได้อย่างแน่นอน ตั้งเป้าการเติบโตทั้งในด้านผู้เข้าชมงาน และยอดจองรถภายในงานเพิ่มขึ้นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีที่ผ่านมา
สำหรับปีนี้นะครับ ในส่วนของรถจีนที่เข้ามากับรถเวียดนามที่เข้ามานะครับทั้งหมดเรา สามสิบหก แบรนด์สำหรับรถรถยนต์สำหรับมอเตอร์ไซค์ก็ สิบสาม แบรนด์นะครับทั้งจีนทั้งเวียดนามนะครับก็รวมอยู่ใน ในส่วนของรถมอเตอร์ไซค์ที่เข้ามาร่วมงานปีนี้ครับสำหรับ รถที่ น่าสนใจนะครับก็จะมี Xpeng กับ Zeekr นะครับที่เขาร่วมกับทางปตท.ก็จะเป็นเห็นบอกว่าจะเป็นรถที่เป็นสามารถจะบินได้นะครับแต่ก็เอา just แค่มาโชว์ในงานนะครับเพราะว่า ทางกฎหมายของบ้านเราเนี่ยยังไม่สามารถจะเอามาบินโชว์ให้ได้นะครับก็เขาเองก็ได้คุยกับทางผมเรียบร้อยแล้วว่าเขาจะเอาเข้ามาโชว์ให้ให้ให้ได้เห็น ทั้งภายในแล้วก็รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรก็ ตัวผมเองก็เห็นแต่รูปนะยังยังไม่เคยได้เห็นของจริงก็อยากจะชวนมาดูว่าในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยคิดว่าสิ่งพวกนี้มันจะเกิดขึ้นในบ้านเราแต่ยังไม่ทราบนะครับว่าอีกกี่ปี
งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบห้า จะจัดขึ้นที่ Challenger Hall หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ถึง เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด